ไปที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะฮะตอนนี้ทุกคนก็ได้ใช้กันไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาครับว่าผู้โดยสาร ใช้น้อยกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับ อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งมาจากเรื่องของเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างเตาปูนมาถึงบางซื่อด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผู้สื่อข่าวของเราครับ คุณสุนทรียาช่างดำนะฮะจะพาไปติดตามปัญหาที่เกิดขึ้นของรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะมีจำนวนผู้โดยสารเฉลี่ย 20,000 คนต่อวันเท่านั้นซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าที่คาดการไว้นะคะซึ่งผู้โดยสารค่ะสามารถมีทางเลือกที่จะเลือกเดินทางเข้ากรุงเทพได้ซึ่งรถตู้คันนี้ค่ะเส้นทางบางบัวทองอนุสาวรีย์ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ทำให้รถไฟฟ้าสายสีม่วงมีจำนวนผู้โดยสารต่ำมากขนาดนี้ค่ะ ที่สถานีตลาดบางใหญ่มีจำนวนผู้โดยสารมาใช้บริการที่น้อยมากส่วนใหญ่ยังเลือกใช้บริการรถตู้โดยสารและรถขสมก.จากการสอบถามประชาชนที่เลือกใช้บริการรถตู้พบว่าสาเหตุที่ไม่เลือกใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนื่องจากระบบการเชื่อมต่อสถานีไม่เอื้ออำนวยทำให้รู้สึกต้องเสียเวลาในการต่อสถานีมาก
บริการรถตู้นะคะเพราะว่า มันรวดเร็วกว่าต่อเดียวแล้วก็ถึงเลย แล้วก็ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือค่อนข้างใช้เวลานานกว่าด้วย แล้วก็สถานียังไม่ได้เชื่อมต่อไปถึงบางซื่อค่ะ คิดว่ามีเพราะว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ลองนั่งเลย ก็คิดว่าถ้าเกิดแบบว่าเชื่อมต่ออะไรเรียบร้อยก็อยากที่จะลองนั่งดู
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้คาดการณ์ในปีแรกจะมีผู้โดยสารที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงจำนวน 60,000 ถึง 70,000 คนต่อวัน ซึ่งจากข้อมูลของนายสามารถราชพลสิทธิ์อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้ระบุว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงมีจำนวนผู้โดยสารเพียง 20,000 คนต่ำกว่าที่คาดการไว้มากถึง 40,000 คนหรือมีผู้มาใช้บริการเพียง 27% ของตัวเลขคาดการณ์เท่านั้นสัดส่วนที่ต่างกันมากขนาดนี้ทำให้รถไฟฟ้าสายสีม่วงมีตัวเลขขาดทุนถึง 3 ล้านบาทจากข้อมูลการขาดทุนนี้ทำให้นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีต้องสั่งการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการน้อยขนาดนี้หากมีสาเหตุมาจากการระบบเชื่อมต่อก็ให้เร่งแก้ไขโดยเร็วที่สุด
ซึ่งทางรถไฟสายสีม่วง นะครับก็ได้กำชับกับทางรฟม.ว่าให้หาหนทาง ที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสมาใช้บริการดู ให้ดูว่าปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับเขาไม่ทราบหรือว่า ยังไม่อยากนั่งเพราะอะไร ถ้ามันมีส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับในส่วนที่ขาดหายไป1 กิโลเมตร ก็ให้ประสานทางคมนาคมประสานกับทางรฟม.แล้วทำยังไงที่จะให้มีการสร้างส่วนนั้นโดยเร็ว
แม้ในเบื้องต้นขสมก.ได้นำรถมาช่วยขนถ่ายผู้โดยสารที่สถานีเตาปูนและผู้โดยสารก็ยังสามารถเลือกใช้การเชื่อมต่อด้วยรถไฟที่สถานีบางซ่อนเพื่อที่จะไปยังสถานีบางซื่อได้ ปัญหาของรถไฟฟ้าสายสีม่วงยังไม่สิ้นสุดนะคะ ซึ่งต้องรอรุนการเจรจาระหว่าง BEM ที่จะให้มาช่วยเดินรถระหว่างหนึ่งสถานี จะทันในต้นปีหน้าได้หรือไม่ อนุรักษ์บริรักษ์สุปกรณ์ถ่ายภาพ สุนทรียาสร้างดามพิกัดข่าว NOW26 รายงาน
ครับที่น่ากังวลคือตัวเลขพอจะสรุปได้ขาดทุนวันละประมาณ 3 ล้านบาท
ครับ
แล้วการตัดสินใจของประชาชนที่จะขึ้นรถตู้แทนรถไฟฟ้าเหตุผลง่ายๆแหละครับต่อเดียวถึงเลย
คือบางครั้งมันต้องไม่นั่งหลายต่อนะถ้าเกิดว่านั่งรถไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยนะฮะมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น แล้วก็มันต้องไปต่อหลายต่อมันเขาก็อาจจะรู้สึกว่าหงุดหงิดก็ได้นะฮะนั่งรถตู้อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าต่อเดียวไม่ต้องมาขึ้นและลงใหม่อีกรอบหนึ่งก็น่าสะดวกกว่า
ครับ ครับ